Así, de verdad, en que la defensa sea protagonista.
¡Impacto! ¡Gol! Que está en zona de peligro. ¡Donadoni! ¡Donadoni! ¡Gol!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่การรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเช้าวันจันทร์เนาะที่แพ็ครูมินิเก้จะเข้ามาในเวลาเก้าโมงคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณแปดโมงนะอีกหนึ่งชั่วโมงรูมินิเก้ก็น่าจะโผล่มาหรือไปใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะเปิดรูมินิเก้ไปแล้วนะโดยวันนี้เราจะมารีวิว Roberto Donadoni นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เป็นม้ามืดมากๆในแพ็ครายการที่หลายคนมองข้ามอาจจะคิดว่าไม่ได้เก่งมากแต่พอไปเล่นจริงทุกคนดูลงไปเจ็ดเกมซัดไปสิบประตูครับโดยแนวทางการอัพผมจะใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะแต่ผมจำ boost ไม่ได้ว่าผมใส่เป็นอ่าผมแนะนำว่าเป็น boost ไหนเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ boost ให้นะคือ boost บางตัวมันก็ไม่ได้ใส่เนาะ boost แนะนำว่าเป็น boost เดียวกันกับที่มากับเจ้าตัวเลยครับสำหรับโดนาโดนี่เนาะก็คือ boost ทางด้านบอลเคเวลลิงนะครับ นี่เป็น boost นี้เลยนะครับผมก็จะตันที่ประมาณหนึ่งร้อยสามนะครับโดยแนวทางการอัพก็อย่างที่บอกไปครับใช้แนวทางการอัพที่ แบบนี้เลยนะไปอัพกันตามกันได้นะก็จะตันอยู่ที่ประมาณ อืม อ่า ตันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามครับอย่างที่บอกไปอันนี้เป็น auto ป่ะ เดี๋ยวผมขออัพแบบ อีกแบบหนึ่งก่อนนะ อันนี้ผมน่าจะกด auto ค้างมากลับมาไว้ให้คนดูดูนะแต่ตอนตอนที่ผมเล่นเนี่ยจริงอ่ะเป็นอัพแบบนี้นะลืมลืมกดเพราะว่าหลายคนขอแบบกดดู auto ในไลฟ์เนาะ ก็เลยอัพอีกแบบหนึ่งนะนี่จะเป็นแบบนี้โทษโทษตอนแรกเหมือนลืมไปนะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะที่ที่อัพจริงๆนะครับของโดนาโดนี่เนาะที่ผมใช้ในการอัพนะ ก็มาดูด้านในครับสำหรับโดนาโดนี่เนาะ โดยนะครับจะเป็นกองกลาง hole player ตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้สารพัดครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม เอ เอ็ม ปีกต่ำซ้ายขวาปีกซ้ายปีกขวาตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นถ้าใครเล่น off style ไม่ได้ติดอะไรเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้นะเพราะว่ามีความเร็วนะครับหรือว่าเล่นปีกต่ำด้านซ้ายด้านขวาได้แต่หลักๆเชียร์เป็นทางด้านปีกซ้ายถ้าจะตัดเข้าในยิงแต่ถ้าจะไปเปิดบอลเรื่องบอลยาวเขาอาจจะไม่ได้เด่นมากนักอาจจะไม่ได้เชียร์ฝั่งขวามากนักนะอาจจะเชียร์เป็นฝั่งซ้ายมากกว่านะสำหรับผมหรือว่าเล่นเป็นกองกลางตัวรุกฝั่งซ้ายจะดีมากๆครับจะมีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับอายุสามสิบเอ็ดถนัดเท้าขวาเป็นหลักเนาะมาในสไตล์ hole player เนาะตำแหน่งที่ผมพูดไปแล้วนะตำแหน่งนะ มีค่าพลังก่อน boost เก้าสิบเจ็ดครับ boost แล้วหนึ่งร้อยสามนะครับมีค่าพลังอ่า เกมรุกอยู่ที่แปดสิบหกครับ ball control เก้าสิบนะนะครับอาจจะไม่ได้คล่องควบอ่า ball control ดีขนาดนั้นนะครับ dribbling เก้าสิบสามการไปกับบอลเก้าสิบสามส่งสั้นแปดสิบสามนะครับส่งสั้นส่งยาวแปดสิบจบสกอร์เก้าสิบสองอาจจะดูน้อยนะลูกโค้งแปดสิบครับลูกตั้งเตะอยู่ที่อ่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ heading หกสิบเจ็ด เนาะ speed ที่ถือว่าดีครับ มีอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะ speed ต้น เก้าสิบสอง ครับ kicking power เก้าสิบสี่ ถือว่าได้มาเยอะระดับหนึ่งเลยนะ jump เจ็ดสิบสอง ครับ ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบเจ็ด balance เก้าสิบ stamina แปดสิบเก้า ใช้ สอง เท้าได้ high นะ skill ที่ได้มามี double touch ครับ long range curler dribbling shot long range shooting one touch two pass pinpoint outside curler นะครับ gamesmanship track back นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ fighting spirit แล้วก็เป็น skill แบบอ่า skill ที่เราชอบอะพวก skill move ต่างๆ พวกหมากไซทงหมากไซ turn skill ถือว่าครบนะสำหรับผมเนี่ย มี double touch มี long range มี dribbling shot มี long range shooting อะไรอย่างเงี้ย long range curler one touch two pass อะไรมีหมดเลยอะคือใส่ skill move ต่างๆ หรือว่าจะใส่เป็น super sub ก็ได้ถ้าใครลงเป็นสำรองนะ พวกหมากไซ turn chop อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราถนัดเล่นไม่ได้เลยอาจจะติดอ่า skill อย่างพวก low lofted pass หรือว่า skill วางบอลต่างๆ ก็ได้ให้มันเข้ากับ patch นี้ก็ได้นะ หรือ no look pass ก็ได้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเนาะใส่เพิ่มเติมเข้าไปตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่งฝั่งซ้ายฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปส่งส่องฟอร์มเนี่ยครับว่าโดนาโดนี่ร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไป ชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวโดนาโดนี่ครับช็อตแรกครับจ่ายมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนจ่ายกลับมาโดนาโดนี่ double touch หลอกแล้วก็ยิงทุกคนดูโคตรสวยครับช็อตนี้ครับสอดขึ้นมายิงด้วยมีความเร็วด้วยนะดูวิ่งหนีนะครับมาแล้วก็ double touch โยกหลอกแล้วก็เอียงปั่นฉลับไม่ได้ก็ยังซ้ำเข้าไปได้อีกครับโอ้โหมึงจะเวอร์ไปไหนวะคือตอนแรกคือมองข้ามคิดว่ากะไม่ได้รีวิวเป็นตัวหลักขนาดนั้นแต่พอเอามาเล่นจริงดูความดื้อความซนของมันรับบอลจากเพื่อนมาแล้วก็ซัดตุ้มโอ้โหชนเสาไปก่อนแล้วเพื่อนว่าไงไหลกลับมาโดนัลนี่ยิงลูกนี้ยังจะเข้าไปอีกครับโอ้โห เป็นหนึ่งตัวเนี่ยที่ผมแนะนำมากๆนะใครที่แบบเปิดได้แล้วไม่มี hole player ตำแหน่ง เอ เอ็ม ฝั่งซ้ายหรือว่าปีกต่ำสามารถเปิดพี่แกมาเล่นหรือว่าใช้งานได้เลยนะจังหวะตัดเข้าในครับดูแหวกเข้ามาครับหนีบาริล่ามาแล้วขอหลอดม่วงส่องไปโอ้โห โกถึงกับขั้นขาตายครับคิดว่าลูกนี้จะออกไปแต่แม่งคมจัดครับช็อตนี้โดนาโดนี่ว่าอีกแล้ว double touch ติดอาเราเอกุนเด้ แล้วยังยิงเบาๆเข้าไปอีกครับโอ้โห บอลลูกดื้อลูกอะไรนี่พี่แกทำได้ดีจัดเลยนะครับช็อตนี้ถือว่าทำได้ดีอีกหนึ่งตัวครับ มารับจากรายการแล้วดูช่องนี้หาช่องมาโอ้โหรับบอลจากรายการครับคนจ่ายก็ดีคนหาพื้นที่ก็ดีครับไม่เช็คไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วช็อตนี้ว่าไงแหวกเข้ามาตั้งแต่ตรงกลางสนามครับแล้วฝากไปที่ลุสกุลลิตครับแล้วกุลิตงัดเข้ามาถึงโดนันนี่พักอกแล้วก็เอียง double ใส่โอ้โหโคตรสวยครับช็อตนี้บอกเลยว่าโคตรจัดจ้าบครับสำหรับโดนานี่เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับโดนาโดนี่ร่างนี้ส่วนตัวผมชอบมากๆนะแต่ถ้าเทียบกับพวกพาตินี่เล่นพวกพาตินี่ดีกว่าเนาะใครที่ไม่มีกองกลาง hole player และไม่มีตัวที่จะสามารถส่องไกลหน้ากรอบได้ผมแนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้ครับผมให้เกรดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงแปดจุดห้า นะข้อเสียของเจ้าตัวนะสำหรับผมอาจจะไม่ได้คล่องตัวมากนะครับแล้วก็ ค่าพลังอาจจะไม่ได้โดดมากนักนะเรื่องการจ่ายบอลนะรู้สึกว่าจ่ายบอลได้ไม่ดีแล้วก็ ค่าพลังจบสกอร์ลูกโค้งอาจจะได้ถ้าจะได้เยอะกว่านี้จะสวยมากๆนะแต่ได้เรื่อง speed ดีแล้วก็ kicking power ดีนะครับแล้วก็เล่นได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกันใครที่เปิดได้ลองใช้งานแล้วถือว่าผมบอกเลยว่าเป็นม้ามืดตัวหนึ่งที่สามารถเอามาใช้งานได้แล้วก็คนดูหลายคนเนาะมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยพี่ผมลองอัพตามพี่ลองเล่นงานตามพี่แล้วถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับสำหรับ Donadoni ก็หลายคนเนาะคอมเมนต์มาบอกเนาะก็ประมาณนี้ใครที่ลองเปิดได้แล้วใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะฝากติดตามด้วยผู้ติดตามจะครบ สามหมื่น แล้วช่วยกันหน่อยนะครับวัยรุ่นเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม